สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใครจะอยู่ใครจะไปทนายเดชาคนจริงเคลื่อนไหวถูกล่ารายชื่อถอดอาชีพทนายจากกรณีชาวโซเชียลมีการทำแคมเปญล่ารายชื่อคนที่อยากจะถอดทนายเดชาออกจากการเป็นทนายความโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้าไปเปิดแคมเปญรณรงค์ในเว็บไซต์ Change.org ซึ่งเป็นเว็บไซต์รณรงค์เพื่อความเปลี่ยนแปลงในหัวข้อเรื่องรวบรวมรายชื่อยื่นถอดถอนใบอนุญาตทนายความคาดว่าเหตุผลมาจากการที่ทนายเดชาออกตัวในเรื่องของคดีแตงโมแตกต่างจากที่ชาวโซเชียลต้องการแถมยังมีการเดินหน้าชนทั้งสสเต้และนายอัจฉริยะที่กำลังช่วยตามหาความจริงในคดีนี้โดยล่าสุดผ่านไปยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันมีคนลงชื่อแล้วมากกว่า 5,000 คนซึ่งตอนนี้ยังคงมีคนทยอยเข้ามาลงชื่ออย่างต่อเนื่องคาดว่าจะทะลุ 10,000 คนในอีกไม่ช้านี้ในขณะเดียวกันพบว่าทนายเดชาได้เคลื่อนไหวด้วยการแชร์เพลงไม่ต้องห่วงฉันของเสกโลโซลงในเพจทนายคลายทุกข์พร้อมเขียนแคปชั่นว่า #ไม่ต้องห่วงฉันท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่นพร้อมโพสต์ข้อความอีกว่าการล่ารายชื่อให้ถอดถอนทนายเดชาโดยอ้างว่าทำผิดมรรยาททนายความเป็นความเท็จและไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองทำให้ผู้ใดผู้ที่ชักชวนและลงลายมือชื่อต้องรับผิดชอบตามกฎหมายจึงเรียนมาเพื่อทราบและแฮชแท็กการล่ารายชื่อถอดถอนทนายความทำไม่ได้แฮชแท็กไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้เนื่องจากทนายเดชาไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและการกล่าวหาว่าทำผิดมรรยาททนายความถือเป็นการหมิ่นประมาทเพราะคณะกรรมการมรรยาททนายความแฮชแท็กยังไม่ได้ตัดสินว่าทนายเดชาทำผิดมรรยาทแต่อย่างใดและเป็นการกระทำที่ละเมิดต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาขอเตือนไปยังสื่อมวลชนผู้ใช้สื่อออนไลน์ให้หยุดนำเสนอข่าวดังกล่าวและชี้แจงข้อเท็จจริงให้ประชาชนทราบหากใครชักชวนหรือลงชื่อหรือนำเสนอข่าวให้ทนายเดชาเสียหายผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดแฮชแท็กการใช้สิทธิ์ต้องกระทำการโดยสุจริตแฮชแท็กไม่ใช่ใช้โซเชียลมีเดียหรือสถานีโทรทัศน์ของท่านเป็นเครื่องมือในการทำลายบุคคลอื่นจึงเรียนมาเพื่อทราบท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ